นะคะขอบคุณเช่นกันค่ะ ก็คือเป็นการ rebirth นะคือเป็นการเกิดใหม่นะคะ ใครที่เข้ามารับพลังงานในช่วงนี้นะคะ 1313 เป็นเสียงของจิตวิญญาณ เป็นช่วงของการ transformation ค่ะ การ transformation คือการเกิดใหม่ในร่างเดิมนะคะ ถ้าใครนะคะที่ติดตามหนูมานะคะ จะรู้สึกว่าพลังงานหนูเปลี่ยนหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ คือหนูรู้สึกว่าตัวเองมีความเป็น feminine มากขึ้น จากการที่แบบลุยถึกทำทนนะ วางทุกสิ่งทุกอย่างลง แล้วหนูก็มีการ ตัด cut cord พลังงานไปในช่วงที่เปลี่ยนผ่านด้วยเนื่องจาก มันเป็นช่วง เดือนนี้เป็นช่วงเดือนเกิด หนูก็เลยแบบว่า ขอเคลียร์ทุกเส้นสายพลังงานที่ไม่ใช่วาระกันแล้วนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าใช่ค่ะทิ้งอีโก้เก่าๆ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าทิ้ง คนบรรยากาศหรือว่าอะไรเดิม หรือว่าความสัมพันธ์อะไรนะ แต่ว่าทิ้งความเป็นตัวตนของคุณด้วยนะคะ ทิ้งสิ่งที่คุณยึดติดนะคะ จากข้างบน มันมาจากข้างบน แล้วมันมีการโปรยสารบางอย่าง ที่เขาไม่ได้บังคับให้คุณต้องเข้าไป โดยตรงแล้ว แต่มันมาทุกช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศน้ำภัยพิบัตินะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ หนูไปเรียนรู้เรื่องหนึ่งมา สนุกมากทุกคน ไปเรียนรู้เรื่องอาหารค่ะ อาหารที่ทุกคนเนี่ยคิดว่ามันดีนี่แหละค่ะ แล้ว มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ในนั้น เราก็ทำทุกอย่างเป็นปกตินะ แต่พอถึงเวลาที่เราต้องเรียนรู้เนี่ย เราเรียนรู้ช้ำมาก ใช่ค่ะ ใช่ครับ <laughs> เราจะไม่พูดละ เราไม่รู้ว่ามันมีกฎอะไรบ้างนะ ที่มันจะโดนหรือเปล่า แต่ว่าอยากจะบอกว่ามันมีอะไรพวกเนี้ยอยู่ในทุกๆสิ่งอะค่ะ คือ เบื้องหลังอะเขาเรียก ปกติเราจะเรียกว่า deep state นะ แต่รอบนี้เราอาจจะเรียกว่า behind the scene แล้วกัน ที่มันอยู่ด้านหลังอะแต่ระดับมาก แล้วคนที่ได้รับรู้อะไรพวกเนี้ย หนึ่งจะต้องมีภารกิจ สองจะต้องเป็นวาระที่จะต้องรู้นะคะ อุ้ยทุกคน 666 ค่ะ เลขรักไร้เงื่อนไขค่ะ ดูดิ อุ้ยวันนี้เลข Angel Number เยอะมาก ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามานะคะ ร่วมรับฟังแล้วก็รับพลังงานนะคะ รับสารกันไปเต็มๆเลยนะคะ วันนี้สารด่วนสารใหม่สารตั้งใจแบบสารไม่ได้ตั้งใจมา <laughs> สารแบบท่วมท้นนะ เลยอยากมาแบบ ปลดปล่อยนิดนึง ไม่ใช่ เพราะว่ามันวนอยู่ในหัวหลายวันแล้ว กะจะนั่งทำคลิปไง แต่เวลาทำคลิปปุ๊บแล้วมันได้แค่10นาทีใช่ไหมมันพูดได้ไม่ครอบคลุม ก็เลยอยากจะแบบเอามาตีแผ่ให้รู้กับกันหลายๆด้านอะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่มีแค่เรื่องนั้น เราสนุกสนานกับการกิน การ เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารอะที่เป็นแบบ processed